ในวัยเด็กผมเรียนและใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติและแน่นอนครับผมต้องโดนล้อว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อย แต่ผมไม่เคยเอาคำพูดเหล่านั้นมาบั่นทอนจิตใจผมเลยแต่ผมเอาคำพูดเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตของผมจนทำให้ผมติดทีมชาติในทุกวันนี้ครับ
Sport Inspire วันนี้นำเสนอเรื่องราวของนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทย ที่ไม่เคยท้อและเคยได้พิสูจน์ฝีมือจนคว้าเหรียญทองแรกให้กับประเทศไทย ในการแข่งขันเทเบิลเทนนิสพาราลิมปิกเกมส์ปี 2012 รุ่งโรจน์ ไทยนิยม
ผมเรียนโรงเรียนคนปกติตลอดตอนนั้นเป็นโรงเรียนทหารพอไปถึงที่โรงเรียนก็จะโดนล้อแล้วไอ้เป๋มาไอ้ง่อยมาเพราะตอนนั้นใส่ก็เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นเนาะมันก็จะเห็นสรีระเราหมดเลยว่าเราไม่เหมือนคนอื่นผมเอาแรงข่าวนั้นมาเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตว่าสักวันหนึ่งพวกเองจะไม่เรียกข้าว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อยถ้าเกิดเราจมปักกับไอ้เป๋ไอ้ง่อยเราก็คือไอ้เป๋ไอ้ง่อยอยู่วันค่ำ กีฬาปิงปองให้ทุกอย่างกับผมเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วผมก็เอาปิงปองเนี่ยตอนม.1 เข้ามาคัดกับกีฬาคนปกติเลยนะได้สถานเรียนที่ดีผมเรียนโรงเรียนหอวังก็มีโอกาสติดทีมชาติตอนม.2 ได้เหรียญทองมาเริ่มจะมีเงินเดือนมันดูแลตัวเราได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครูใหญ่เรียกผมไม่น่าเสาธงเลยดูสิเขาเป็นคนพิการเนี่ยเขายังสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้เลยนับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยจากเรียกว่าไอ้เป๋ไอ้คนพิการเขาเรียกผมว่าเออน้องคนนี้เก่งนะน้องคนนี้เล่นกีฬานะทำให้ผมมีจุดยืนในสังคมแล้ว ผมไม่ได้ตีปิงปองแค่วัน2วันแล้วประสบความสำเร็จผมซ้อมปิงปองมาเป็นเวลา10 ปีกว่าผมจะได้ไปแข่งขันพาราลิมปิกเกมแล้วก็ได้เหรียญทองผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักผมเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วความสำเร็จมาถึงตัวคุณแน่นอนครับ
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย